สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเฉลยกันต่อนะคะ เริ่มที่ข้อ 7 เลยลูก หนูลอกโจทย์นะคะ แล้วก็เขียน ลงในสมุดแบบนี้เลยนะคะ มีเป็นข้อๆหน้าๆนะคะ ครูก็จะตรวจทีละข้อทีละหน้าตามไป หลายคนทำได้นะคะ แต่คนที่ทำไม่ได้เขาก็จะถามมานะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกัน นะคะสำหรับข้อนี้เนี่ยนักเรียนจะต้องทบทวนของเก่าด้วยนะลูกนะ หนูจำได้ไหม เราทำทีละตัว ทำทีละตัวทำตัวนี้ก่อน นะคะทำตัวนี้ก่อน รากที่2ของตัวที่ติดรากจำได้ไหมคะ เราต้องใช้กำลังสองสมบูรณ์มาช่วยนะคะ ตัวเลขตรงนี้ต้องเป็นเลขอะไรลูก ตรงนี้ต้องเป็นเลขอะไร ต้องเป็นเลข2นะคะ ต้องเป็นเลข2นะคะ คราวนี้มันมี4ด้วย แสดงว่ามันคืออะไรคะลูก มันคือ2คูณกับ2ใช่ไหมคะ อันนี้เวลาเราเขียน คุณครูขอเป็นสีน้ำเงินเข้มเนาะ วันนั้นใช้สีนี้ <coughs> ขอโทษทีค่ะ ปั๊บ นะคะ ก็ ทำทีละตัวลงมานะคะ ก็จะเป็น19บวกด้วย2นะคะ2ตามสูตร2อีกตัวหนึ่งกลายเป็นรูทอะไร กลายเป็นรูท4จำได้ไหม2อีกตัวหนึ่งกลายเป็นรูท4แล้วก็มีรูทอะไรเหมือนเดิม มีรูทอะไรเหมือนเดิมคะรูท21รูท21เหมือนเดิมแบบนี้นะคะ เราก็ทำต่อ เข้าสูตรว่าไงลูก คูณกัน บวกกันได้ตัวหน้านะคะ อันนี้ก็มาเป็น <coughs> บวกกันได้19บวกกันได้19คูณกันได้ตัวนี้ นะคะ คูณกันได้ตัวนี้ คราวนี้หนูดูแนวโน้มเลข4กับ21เนี่ย มันบวกกันได้19ไหม ถ้าไม่ได้เราจะต้องจัดรูปใหม่นะคะ เอา4ไปคูณ21ก่อน ได้84นะคะ ได้84นะคะที่เหลือเดี๋ยวครูค้างไว้ก่อนนะคะ ทำตัวนี้ก่อน แล้วหนูก็เอา84เนี่ยมาแยกตัวประกอบ เลขอะไรคะ เลข2เนาะ ได้เท่าไหร่ลูก42แปลว่า2คูณ42เนี่ยได้84คิดอย่างนี้นะ2คูณกับ42ได้84แต่2กับ42บวกกันได้19ไหม2กับ42บวกกันได้19ไหมไม่ได้ ถ้าไม่ได้เราหารต่อค่ะ ถ้าไม่ได้เราหารต่อไปเรื่อยๆนะคะ เท่าไหร่ลูก21อย่างนี้นะคะ21ก็คิดคล้ายๆกันนะคะแสดงว่า4แสดงว่า4คูณกับ21จะได้84นะคะ4คูณกับ21ได้84แต่ว่า4กับ21บวกกันได้19ไหม ยังไม่ได้ ถ้ายังไม่ได้เราก็หารอีก นะคะ หารไปอีกเลขอะไรคะ3กับ7นะคะ หนูก็พิจารณาอย่างนี้ลูก ตัวนี้คูณกันได้เท่าไหร่ลูก 12 นะคะ 12 คูณ 7 น่ะจะได้ 84 นะคะ แล้ว 12 บวก 7 เขียนดีกว่า แสดงว่า 12 คูณ 7 มันจะได้ 84 แล้ว 12 บวก 7 ได้ 19 ไหม ได้ แสดงว่าได้ตัวนี้นะคะ ได้ตัวนี้ หลายคนตอบได้ละ แต่เราจะเป็นหลายคนที่ตอบไม่ได้ เราจะเป็นหลายคนที่ตอบไม่ได้ <coughs> 17 บวกกับ 2 นะคะ คูณกับ 2 square root square root อะไรคะ ปึ๊บ square root 17 17 คูณ 2 12 คูณ 7อ๋อ12 คูณ 7 คราวที่แล้วก็เหมือนจะเขียนสูตรผิดไปนะคะ คุณครูได้แก้ท้ายคลิปไปแล้วนะลูกนะ ครูต้องขอโทษทีด้วย <coughs> สูตรมันผิดไปนิดนึง อันนี้ได้ 12 บวก 7 คูณกับ 2 square root 12 คูณ 7 นะคะ root ให้ปิดตรงนี้เลย ตอบเลยนะ ไม่เขียนลีลาแล้วนะ ตรงนี้คือ A ตรงนี้คือ A ตรงนี้คือ B นะคะ ตรงนี้คือ A ตรงนี้คือ B แล้วก็มี 2 อยู่ตรงนี้เข้าสูตรกำลังสองสมบูรณ์เลยเนาะ มันจะตอบรูทอะไรคะ รูท12 บวกกับรูทอะไรคะ รูท7โอเคนะ รูท12 บวกกับรูท7ใครไม่รู้กลับไปทบทวนของคลิปที่แล้วนะคะ เครื่องหมายบวกตามนี้มานะคะ ถ้าตรงนี้เป็นลบก็เป็นลบนะคะ ต่อไปเราจะเขียนตัวเดิม ตัวเดิมนะคะ นี่ก็เป็นตัวเดิมเขียนตัวเดิมไว้ ที่พอไหม เขียนตัวเดิมไว้ เขียนลงมาเรื่อยๆก่อนก็ได้ค่ะ จริงๆเราแยกทำก็ได้นะ ไปแยกทำตัวหน้าในกระดาษก่อน แล้วก็เอามารวมกันก็ได้นะคะ โอ้ไม่ได้ในกระดาษในนี้แหละค่ะ เสร็จแล้วมาเจอตัวหนึ่งตัวทางขวาสุดเรียนอย่าลืมค่ะ มันมีลบอยู่ข้างหน้ารูทนะคะ ลบอยู่หน้ารูทอย่าให้หนูใส่วงเล็บไปเลยนะคะ ใส่วงเล็บคุมไว้เลยนะคะ เพราะเดี๋ยวเวลามันถอดออกมามันมีผลกับเครื่องหมายนะคะสำหรับข้อนี้เราจะใช้วิธีลัดกันแล้วนะคะ เราใช้วิธีลัดกันแล้ว ลัดยังไงดีเอ่ย ค่อยๆดูมา เป็น2ยัง เป็นแล้วนะคะ เป็นแล้วงั้นหนูมาแยก 29 เลย อะไรเอ่ย บวกกันได้ 29 แล้วคูณกันได้ 28 โอ้โห คำตอบมันส่งมากเลยอะ ตัวเลขมันส่งมากเลยอะค่ะ ยากไหม ไม่ยากนะคะ อุ๊ย มันคืออะไรกับอะไรเนาะ มันคืออะไรกับอะไรเนาะ ได้แล้วใช่ไหม มันคือ 28 บวก 1 เป็นสีดีกว่านะคะ เรามีตั้งหลายสีอะ 28 บวก 1 อันนี้เป็นอะไร 28 คูณ 1 โอเคไหม เขียนให้ดูสักบรรทัดนึงเนาะ ปั๊บ เอาให้พอดีนะ เอาให้พอดีนะ ช่วยลุ้นหน่อยนะ ปึ๊บ วงเล็บเปิด square root เขียนให้ครูเห็นหน่อย ปึ๊บ เขียนว่าอะไรนะ 28 บวก 1 ลบกับ 2 คูณ square root 28 คูณ 1 ค่ะ 28 คูณ 1 นะคะ โอเค ลบวงเล็บ คำตอบหลุดหรือยัง หลุดแล้วนะคะ นี่คือ A นี่คือ A นี่คือ B นี่คือ B นะคะ เครื่องหมายตรงนี้เป็นเครื่องหมายอะไร ลบ ดังนั้นตอบ root อะไรคะ root A ลบ root B อย่างนี้นะคะ ลบ A ลบ root B อย่างนี้ เอาล่ะ เสร็จแล้วเราจะเอาวงเล็บออก เครื่องหมายข้างในก็จะเปลี่ยน เหมือนเอาลบคูณกระจายเข้าไปอะค่ะ คุณสมบัติแจกแจง เป็นแบบนี้นะคะ งงไหม ไม่งงนะคะเป็นลบ root 28 แล้วก็บวกด้วย root 1คืออะไร root 1คือ1นะคะ root 1คือ 1 เสร็จแล้วก็ตอบกันมา อะไรลบกันได้หมดก็หมดไปนะคะ อะไรไม่หมดก็ค้างเอาไว้นะคะ ต่อไป อะไรหมดบ้าง จึ๊บ จึ๊บ ตัวนี้หมดเหลือ0นะคะ แล้วก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะคะ คราวนี้หนูลองรวมสิลูก1 root 7บวกอีก1 root 7ได้กี่ root 7 1 root 7บวกอีก1 root 7ได้อะไร ได้2 root 7แล้วก็ลบกับ square root 28แล้วก็บวก1โอเคยัง ดูผิวๆเหมือนจะตอบได้ แต่นักเรียนคนที่เอ๊ะ เอ๊ะอะไรลูก มีเอ๊ะ เอ๊ะว่าไอตัวนี้กับตัวนี้มันทำไมกัน มันเท่ากันค่ะครู เท่ากันยังไงมาแอบดูตรงนี้ ลองทำ28 ให้อยู่ในรูปอย่างง่าย มันคืออย่างนี้ใช่ไหม มันคืออย่างนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้น root 28 มันคืออะไร มันคือ square root 2คูณ2คูณ7ซึ่งมันก็คือ2 root อะไรนั่นเอง2 root 7นะจ๊ะ มันก็คือ2 root 7แล้วก็ลบด้วย2 root 7แล้วก็บวกอีก1โอเค สรุปแล้วหมดไหม หมด คำว่าตัดคือบวกกันได้0นะคะ ข้อนี้ตอบอะไรลูก1ข้อนี้ตอบ1นะคะ อ่ะนั่นก็สรุปอีกทีนึงนะคะ สรุปดีๆนะคะ ดังนั้น ไปอยู่ไหนดีเธอ แอบอยู่ข้างๆนี้ก็ได้ค่ะ ข้างล่างนี้ก็ได้ค่ะ ข้างล่างนี้ก็ได้ลูก เดี๋ยวจะกลายเป็นคนดีไม่มีที่อยู่นะคะ ครูคะหนูไปทดที่อื่นแล้วไม่เป็นไรลูก หนูไปทดในกระดาษทดก็ได้ แต่ครูจำเป็นต้องให้เห็นร่องรอยเอาไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหนูจะงงว่าครูมันมายังไงอ่ะ ปึ๊บ จึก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 เนี่ยข้อดีของ iPad ก็งี้แหละค่ะ ปั๊บ ตอบอะไรเอ่ย ตอบ 1 จบ นะคะขีดเส้นใต้ ขีดเส้นใต้เผื่อเพื่อนด้วยก็ได้ค่ะ ขีดเส้นใต้เผื่อเพื่อน 1 ข้อ จบ 1 ข้อสำหรับข้อ 7 นะคะ เราไปต่อข้อ 8 กันเลยเนาะ จะได้ไม่เสียเวลา ใครยังไม่ทันกลับมาทบทวนนะคะ ข้อนี้เพื่อนบอกพยายามแล้วค่ะครู โอ้แต่มันไม่ได้จริงๆนะคะไม่เป็นไร หนูอาจจะ กด stop ไปก่อนนะคะ หยุดคลิปไปก่อนแล้วเดี๋ยวหนูมาทำต่อนะคะข้อนี้ โอ้โห ข้างหน้าไม่มี 2 หน้ารูท29 เลย ถ้ามันไม่มี 2 หน้ารูท29 ทำยังไงดีคะ คำตอบคุณครูก็คือ ก็ทำให้มันมีสิคะ แล้วเราจะทำยังไงอะคะ ถึงค่ามันจะถึงเหมือนเดิม เราทำยังไงค่ามันถึงจะเท่าเดิมไม่เปลี่ยน นะคะฝั่งนี้ก็เหมือนกัน หนูอย่าเอามาลบกันแล้วเป็นศูนย์นะ ไม่ได้นะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นะคะ นักเรียนตอบไม่รู้คุณครูช่วยตอบ เอา 2 เราอยากต้องการ 2 ตัวนี้ใช่ไหมคะ เราต้องการให้ 2 อยู่ข้างหน้าอย่างนี้ แล้วทำยังไงคะ ถึงเวลาเราจะใส่ตัวอีกตัวหนึ่งเข้าไปแล้วค่ามันจะเหมือนกับโจทย์เป๊ะเลย เนี่ย2ตัวนี้ต้องเป็นคำตอบที่เท่ากัน นะคะ อันนี้ 2 เกินมานะ 2 เกินมานะ ทำยังไงรู้ไหมคะ จำไว้เป็นบทเรียนลูกหารด้วย 2 หารด้วย 2 นะคะ เห็นไหมค่าเท่าเดิมแล้วใช่ไหมคะ มันตัดกันได้เท่าไหร่ลูก ได้ 1 นะคะ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็หาคอรนอ นะคะ มันก็จะได้ 30 บวกได้2รูทอะไร รูท29 แล้วส่วนด้วยอะไรอย่าลืม ส่วนด้วย2นะคะ ส่วนด้วย2 โจทย์มันก็มาหลากหลายสไตล์นะคะ แล้วแต่เราจะเจอแบบไหน อ่ะ ปั้ง เสร็จแล้วหนูก็ไปทำด้านบนให้เสร็จ ด้านบนเสร็จไหม ด้านบนเสร็จไหม อะไรคูณกัน2ตัวเราได้30 คูณกัน2ตัว ขอโทษค่ะ บวกกันได้30 บวกกันได้30เนี่ย บวกกันได้30 แล้วก็คูณกันได้29 น่าจะหลุดไหม บวกกันได้ <laughs> บวกกันได้30นะคะ คูณกันได้29 เมื่อกี้ใครทักอะไรมา เดี๋ยวค่อยไปตอบนะ บวกกันได้30 คูณกันได้29ระหว่างที่เขียนนี่ตอบได้แล้ว ตอบอะไรคะ 29 บวก 1 กับ 29 คูณ 1 ใช่ไหมคะ 29 บวก 1 กับ 29 คูณ 1 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณครูจะแอบตอบแล้ว ตัวบนตอบอะไร ตัวบนตอบอะไรไม่เหมือนอยากตอบจังอ่ะไม่เป็นไรค่ะเขียนด้วยกัน29บวก1บวกด้วย2คูณกับอะไรคะ29คูณ1อย่างนี้นะ ปั๊บแล้วอย่าลืม มันส่วนด้วยอะไรด้วย มันส่วนด้วยอะไรมันส่วนด้วย2นะคะมันส่วนด้วย2อ่ะตัวบนตอบอะไร ตัวบนหลุดแล้วค่ะตัวบนหลุดว่าอะไร รูท29บวกรูท1นะได้รูท29บวกรูท1นะแต่ตัวล่างติดอะไรไว้ ตัวล่างติดอะไรไว้ตัวล่างติดรูท2ตัวล่างติดรูท2เอาไว้นะคะ โอเคเปล่า ตัวล่างติดรูท2เอาไว้ นะถ้างงนี่ไง a นี่ก็ a a บวก b a คูณ b ก็ได้รูท a ก็จะได้รูท a หลุดออกมาค่ะ รูท a บวกกับรูท b อย่างนี้นะคะ ถ้าฝั่งซ้ายตรงนี้ทำได้งั้นขวา ล้อเขาเลยค่ะเหมือนเป๊ะ นะคะเราเอาอะไรคูณเข้าไปลูก2ส่วน2คูณเข้าไป นะคะแล้วคอรนอมันก็เลยเป็น15แต่ฝั่งนี้เป็นอะไรคะเป็นลบ ฝั่งนี้เป็นลบ เป็นลบนะคะแล้วก็เป็นลบอีกค่ะ ให้เขาเห็นก็ได้ค่ะ มันก็คือ คุณครูผิดนิดนึง <laughs> คอรนอเป็นตรงนี้ต้องกลายเป็นเท่าไหร่30ตรงนี้เป็น30นักเรียนอยากทักแย่แล้ว ส่งสัญญาณมาครูก็ไม่ได้ยิน นะคะ ข้างในนี้ก็จะเป็น29บวก1แต่ว่าเขาเป็นลบ นะคะลบ2คูณกับ square root 29คูณ1ประมาณนี้ อย่าลืมต้องหารด้วยอะไรคะ หารด้วยเลข2นะคะเสร็จแล้วลบ มันจะกลายเป็นอะไรหลุดออกมานะ ลบรูท29ลบรูท1นะคะ ต้องลบรูท1นะคะเพราะตรงนี้เป็นเครื่องหมายอะไร เพราะว่าตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบเราก็ลบตามเขาออกมา อย่าลืมนะคะต้องส่วนด้วยอะไรลูก ส่วนด้วยรูท2ส่วนด้วยรูท2ใช่ไหมคะรูทบนรูทล่างนะคะมันมีรูท2ไม่หลุดอยู่ตรงนี้ โอเคไหม หลังจากนั้นทำไงกันดีอะ หลังจากนั้นหนูก็คิดอย่างนี้ค่ะ ส่วนเหมือนกันน่ะถ้าส่วนเหมือนกันเราจับเศษมาบวกลบกันใช่ไหม ถ้าส่วนเหมือนกันตัวส่วนเหมือนกันเราจับตัวเศษมาบวกลบกันนะคะโอ้และที่สำคัญอย่าลืมลบอยู่หน้าตรงนี้ ไกลๆกับมีวงเล็บ คล้ายๆกับการมีวงเล็บด้วยนะคะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายด้วยนะ คราวนี้เอามาเป็นส่วนเดียวกัน เอาเป็นส่วนเดียวกันส่วนด้วยรูทอะไร ส่วนด้วยรูท2นะคะ ตัวหน้าคือรูท29รูท1คืออะไร1ได้ลบเลยคะถอดวงเล็บออกได้ลบ29แต่เป็นบวกเลยคะบวก1อย่างนี้ นะคะอย่างนี้งงถามค่ะ งงไลน์ถามมา <laughs> ปั๊บปั๊บหมด นะคะได้1บวกอีก1ตอบอะไร ตอบ2มันก็เลยตอบ2รูท2ตอบแบบนี้ไม่สวยเราทำไมคะ conjugate เข้าไปอีกรอบหนึ่ง conjugate คืออะไรคูณอะไรเข้าไปคะ ตอนแรกต้องคูณตัวนี้คูณตามตัวล่างค่ะ นะคะคูณตามตัวล่างตัวบนก็คือเกิดจากการที่เราคูณตัวล่างแล้วตัวบนคูณ เพื่อที่จะทำให้ค่ามันเท่าเดิมคือรูท2ส่วนรูท2มันจะเป็น1ใช่ไหม เสร็จแล้ว2คูณรูท2ตัวบนก็ได้2รูท2ส่วนตัวล่างรูท2คูณรูท2ได้เลยคะรูท2คูณรูท2ได้อะไรได้2โอ้ยังไม่พอค่ะตัดต่อได้อีกค่ะ ได้1ครั้งนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไร ตอบรูท2อย่างนี้ จบไหม จบสรุปอีกทีนึง ดังนั้น อยากให้นักเรียนสาบานจังเลยอะค่ะสาบานว่าไม่รู้จัก Photomath <laughs> สาบานว่าไม่รู้จัก Photomath หรือว่ารู้จักแต่ Photomath มันช่วยอะไรเราไม่ได้เลย มันทำอะไรของมันก็ไม่รู้ โอเคนี่คือหน้าที่ของครู นะคะหน้าที่ของครูคือมันอย่างนี้ ปั๊บจึง ตอบเสร็จ1ข้อ โอเค พอยัง พอยัง พอยังไหนๆก็ไหนๆละยาวๆเลยไหมลูก ยิงยาวๆนะคะใครเมื่อยก็ไปเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวกลับมาดูใหม่นะคะโอ้ข้อนี้เนี่ยสุดๆใครทำได้นี่สุดๆต้องใช้จินตนาการด้วยนะ เนี่ยต้องมีจินตนาการด้วยนะถ้าข้อนี้ทำไม่ได้เดี๋ยวจะไปย้ำข้อนี้ในห้องให้ค่ะ ข้อนี้ลองฟังดูก่อนถ้าทำไม่ได้นะคะจะไปย้ำในห้องให้ โอเคโจทย์บอกว่าอะไรโจทย์บอกว่ากำหนดให้ square root x ลบ square root x ลบ square root x ลบไปเรื่อยๆเนี่ยตัวนี้มีค่าเท่ากับ999นี่ดีๆนะคะ999อันนี้ก็999นะ แต่ไปถามหา x บวก999โอ้ข้อนี้เด็กวมวใครจะเข้าวมวนี่ต้องจัดไปเลยลูก จัดเบาๆไปเลยค่ะ ทำยังไงดี ทำยังไงดี ขอดูสคริปต์หน่อย ขอดูโจทย์หน่อยครูก็ยังไม่เห็นโจทย์ชัดๆนักเรียนคะเราก็มีการคุณครูจะแทนแล้วค่ะ ดีนะลูกคุณครูก็เลยจะแทน999เนี่ย ด้วยตัวเนี้ย เหมือนกับเราแทน999ด้วยตัวเองอะค่ะคุณครูจะแทน999ด้วยตัวนี้นะลูก ครูจะแทน999ตัวนี้ <laughs> ด้วยตัวมันเอง เอาใหม่นะคุณครูจะแทน999ด้วย สักครู่นะ ขอ copy ก่อนนะ ขอ copy ก่อนนะ คุณครูจะแทน 999 ด้วยตัวนี้ ไม่รู้ว่าจะเข้าใจไหม พยายามจะอธิบาย จึ๊ก ครูจะแทน 999 ด้วยตัวนี้ อันนี้คืออะไรอะ เอาใหม่ เอาใหม่ ลองฟัง ลอง จึ๊ก ลองดูสิ มาไหม ด้วยตัวนี้นะคะ แล้วไงต่อ ก็คือเหมือนกับว่าเราแทน 999 ด้วยตัวเองอะค่ะ มันก็เลยจะได้ เจอ 999 ที่ไหน ให้แทนด้วยตัวนี้ที่นั่น เจอ 999 ที่ไหน ให้แทนด้วยตัวนี้ที่นั่น นักเรียนเจอ 999 ที่ไหนบ้าง ดูที่โจทย์ ดูที่โจทย์ เจอ 999 ที่นี่ใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ นะคะ อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ ไปก่อน ไปก่อน มันก็คือจะได้ว่าอย่างนี้ มันก็คือตัวนี้นะคะ แต่ว่ามันไม่พอ มันไม่พอเพราะว่าอะไร คุณครูก็จะแทน 999 เนี่ย ด้วยตัวมันเองอะ ด้วยตัวมันเอง เนี่ย มันก็จะ เนี่ย ไอตัวนี้มันก็จะไปต่อตรงเนี้ยค่ะ แล้วมันจะไปเรื่อยๆ นี่เขียนไม่ได้อะ เดี๋ยวเขียนเองใหม่ มันก็เลยจะได้ เอาเขียนแบบไม่ค่อยสวยได้มาก จะได้เข้าใจอะ ยาวยาวยาวพี่ยาวไปนี่เลยนะคะ มีตัวอะไรบ้างลูก x ลบกับ square root x ลบกับ square root x ลบกับ square root x ลบ ถึงตอนนี้นะคะ เท่าโจทย์ละ เท่าโจทย์ละ ไม้บรรทัดดีๆนะ ให้เห็นนะ แล้วก็มีตัวนี้ ตัวที่เราจะเขียน 999 เราไม่เขียนนะเราเขียนอะไรแทนเข้าไปลูก เราก็แทนด้วย เขียนด้วยเลยค่ะ square root x ลบด้วย square root x ลบด้วย square root x ถ้าเจอ 999 อีกอ่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ นะคะ ไปเรื่อยๆ โอเคไหม พอโอเคไหม นึกภาพตามนะ ซึ่งมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 999 ซึ่งมีค่าเท่ากับ 999 อ่ะ นั่นคือ นั่นคือ แสดงว่ามันคือตัวนี้ใช่ไหม คุณครูแทนตัวนี้ด้วยอะไรได้เลยอ่ะ เดี๋ยวคุณครูแทนทั้งแพ็คนี้ด้วยเลขอะไรรู้ไหม ปั๊บคุณครูแทนแพ็คสีเขียวนี้ด้วยเลขอะไรรู้ไหมคะ ด้วยเลขอะไรรู้ไหมคะ นี่ไงก็คือมันตัวนี้มันแทนกันไปแทนกันมา มันก็คือ999นั่นเอง นะคะ มันก็คือ999นั่นเอง งงได้อีกค่ะ <laughs> เท่ากับ999มันเหมือนกับไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนเป็นอัตตกยะอะค่ะที่ไประยะอนันต์นะคะหลังจากนั้นยกกำลังสองเริ่มง่ายละ หลังจากนั้นลบกำลังสองทั้งสองข้าง ข้อนี้พี่ที่เขาเรียนบมว.เขาฝากไว้ให้ทำนะคะเขาบอกว่าฝากให้น้องๆกิฟเต็ดรุ่นหลังๆเนี่ยได้ลองทำข้อนี้ดูพอพี่ไปเจอข้อนี้มาแล้วรู้สึกว่ามันสนุกนะเขาบอกครูอย่างนี้นะคะ x ลบปั๊บยกกำลังอะไรคะ ยกกำลังสองฝั่งซ้ายยกกำลังสองฝั่งขวาก็ยกกำลังสองด้วย รากที่2ยกกำลังสองหลุดออกมาเหลือ x ลบ999ฝั่งนี้อย่าไปพยายามคิดหาคำตอบนะคะใจเย็นๆ ฝั่งนี้อย่าไปพยายามคิดหาคำตอบนะคะเนี่ยใจเย็นๆลูกเราย้ายมา x เดียวก็ตอบอะไร999กำลังสองลบ999เป็นบวก นะคะเป็นบวก เสร็จแล้วไม่อะเราไม่ทำโจทย์ถามหาอะไร โจทย์ถามหาว่า x บวก999เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ ใช่ไหมคะโจทย์ถามว่า x บวก999มีค่าเท่าไหร่ เราก็เลยจับการมันทำไมคะ บวกมันเข้าไปทั้งสองข้างเลยอะ สีเดิมดีไหม999กำลังสองบวก999แล้วก็บวกอีกเท่าไหร่ บวกอีก999ซึ่งเป็นสิ่งที่เราอยากจะรู้ พอถึงตอนนี้อย่าไปกดเครื่องคิดเลขหา999กำลังสองนะ เรามีวิธีง่ายกว่านั้น ยังไงคะครู เอา999บวก999ได้กี่999งงว่า999บวกอีก999ได้กี่999มอง999เป็น1ก้อนสี่เหลี่ยม1ก้อนสี่เหลี่ยมบวกอีก1ก้อนสี่เหลี่ยมได้กี่ก้อนสี่เหลี่ยม ได้2ก้อนสี่เหลี่ยมก็คืออย่างนี้ ใช่ไหมคะได้2ก้อนสี่เหลี่ยมนะ ต่อค่ะ แล้วเราก็แจกแจง ตรงนี้มี999 2ตัวตรงนี้มี999 1ตัวงั้นแจกแจงอะไรออกมาได้คะ แจกแจง999ออกมาได้1ตัวข้างในวงเล็บเหลืออะไร เหลือ999บวกอีก2 999บวกอีก2นะคะ สมบัติแจกแจงแม่นๆหน่อยค่ะ แล้วก็ได้999คูณกับ 1001 อย่างนี้คูณเองง่ายกว่า นะคะคูณเองง่ายกว่าคูณ ได้999แล้วก็999นะคะงวดนี้999ต้องมา พอแค่นี้นะ จบไหม จบนะคะจบแค่นี้ เพราะนั้น x บวก999 ได้ตัวนี้ แต่ x เดียวเท่าไหร่ก็คือตัวบนน่ะแต่เราไม่หา นะคะ เราไม่หาหรอกเพราะว่าเราสนใจผลลัพธ์ต่างหาก เราสนใจสิ่งที่โจทย์อยากรู้ต่างหาก นะคะ ติด hashtag จบ 1 ข้อ จบ 1 ข้อนะคะ เอาเลยไหม ต่อข้อ 10 เลยไหมคะ หรือว่าคลิปหน้าค่อยมา 10 11 12 นะคะคลิปหน้ามาเจอข้อ 10 11 12 นะคะ สู้ๆนะลูกๆ สวัสดีค่ะ